ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีเนาะ และก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ วันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 เนาะ วันนี้อากาศก็ไม่เย็นเท่าไหร่อุ่นขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ มันก็ไม่เที่ยงทุกอย่างมันไม่เที่ยง เห็นไหม แต่จิตใจต้องทำให้มั่นคงเที่ยงตรงเนาะ เที่ยงตรงต่อศีลต่อธรรมเนาะ วันนี้หลวงตาก็ได้สำรวจดูแล้วถามดูแล้วแม่ชีที่เหลืออยู่ยังไม่มีกุฏิก็ประมาณ6 คนเนาะ หวังว่า อาทิตย์ต่อไปล่ะสิ้นเดือนนี้ หวังว่าจะได้กุฏิครบทุกคนเนาะ ระดมช่างออกไปทำนะ ให้ได้ อาทิตย์หนึ่งก็คงได้7 หลังนะคงพออยู่เนาะ เรา วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีบุคคลมี พระมีชีจำนวน ไม่น้อย เนาะก็อยู่ด้วยกัน คน จำนวนมากว่างั้นเถอะนะ แต่เราอยู่ด้วยกันด้วยความมีน้ำใจ มีศีลมีธรรมเนาะ อยู่ด้วยการเสียสละ การจาคะ นะ ปัญหาก็จะไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้น ธรรมดาเนาะ นิสัยต่างๆกันนะ ทุกอย่าง แต่ในเมื่อ เราอยู่ด้วยธรรมจริงๆด้วยการมีสติ นะ มองอยู่ ซึ่ง ความคิดซึ่งหัวใจตัวเองนะ มันก็จะไม่มีปัญหา เป็นธรรมดาของความคิด นะ ย่อมมี คิดดีหรือไม่ดีถ้าเรานั่งดูดีๆส่วนมากมันก็จะไปในทางที่ไม่ดีนั่นแหละนะ เมื่อเรารู้นะ มันเป็นเพียงความคิดนะ ไม่ใช่ความจริงนะ จำไว้ เราอย่าเอาความสงสัย หรือความคิดนะ เข้าไปมีสาระ เพียงแต่รู้มันนะ รู้ว่ามันคิดนะ ก็รีบขนขวายกลับมาสู่ฐานคือลมหายใจเข้าหายใจออกนะ นั่นแหละ คือทางนะ เพราะฉะนั้น เมื่อผู้มีสติ นะ ผู้มีสติจะเป็นผู้ที่เจริญ เป็นผู้ไม่ตกไหลไปสู่ความ แห่งอกุศลทั้งมวลเนาะ เพราะฉะนั้น ฝึกสติเจริญสติให้ยิ่งยิ่งขึ้นให้มีกำลังเพิ่มขึ้น นั่นแหละคือ หนทาง แห่งการปฏิบัติ อย่าไปสนใจนะ คนอื่นเลย เห็นไหมอย่าไปดูคนอื่นดูหัวใจตัวเองนะ ปัญหาก็จะหมดสิ้นไป เนาะ
ตามมีคำถามทางบ้านครับ
มา
จากคุณขวัญนาคำมงคลถามว่าพระสงฆ์ไม่ออกบิณฑบาตผิดไหมครับ
มันต้องมีนัยยะว่าท่านออกหรือไม่ออกนะ มันก็มีผิดและไม่ผิดนะ พระสงฆ์บางทีท่านป่วยท่านก็ไม่ไป นะ บางทีมีเหตุจำเป็นท่านก็ไม่ลงไปนะ จริงไหม บางทีได้รับนิมนต์ไปสายก็ไม่ได้บินก็มี จริงไหม ทีนี้ <coughs> นี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง ถึงจะบินก็ตามถ้าบิณฑบาตเนี่ยถ้าไปบินตอนกลางคืนมันก็ผิดอยู่ดี จริงไหม เห็นไหม การบิณฑบาตเป็นวัด ท่านก็ <coughs> มีวินัยมีศีลมีอะไรไว้นะ พระเจ้าประสงค์บิณฑบาตเป็นวัด แต่ก็มีข้อยกเว้นนะ เพราะฉะนั้นนะ มันไม่มีหรอกพระเจ้าประสงค์ที่จะไม่บิณฑบาตเลยเนาะมันก็มีบินมั่งไม่บินมั่ง นะ จำไว้ มันไม่ได้ผิดนะ มันเป็นแค่ข้อวัดมันไม่ใช่วินัย นะจำไว้
หลวงตาครับจากคุณหงวิเศษครับ กราบเรียนถามโยมทุกข์ใจกับลูกชายติดเกมแม่อยากให้ไปอยู่วัดป่าแต่ลูกไม่ยอมอยากอยู่วัดบ้าน ถ้าแม่สอนลูกแบบนี้ จะบาปไหมเจ้าคะตอน
ไม่บาปหรอก <coughs> มาอยู่วัดป่ามันก็ติดเกมอยู่ดีเพราะพระวัดป่าก็ติดเกมอยู่ว่า <laughs> ฮะ อยู่ที่ไหนก็ติดถ้าคนนั้นติด ไม่ว่าอยู่วัดบ้านวัดป่ามันก็ติดทั้งนั้นแหละ ไม่บวชมันก็ติด นะถ้ามันติดนะ จำไว้ ทางที่ดีก็คือ ถอดไวไฟถอดไฟฟ้าไม่ต้องมีอย่างเงี้ย จริงไหมนั่นคือทางแก้ปัญหาให้ถูกจุดคือตัดไฟน้ำตัดไฟซะก็สิ้นเรื่องนะ เมื่อก่อนมีเณรคนหนึ่ง ที่แม่เอามาฝากติดเกมเณรอะไรไม่รู้ครูบาศิษย์คงจำได้อยู่ไอ้โอ๊ต เณรโอ๊ต เล่นแบบ ไม่ออกจากกฎหรอไม่ออกจากเต็นท์เลย นะ กินข้าวในเต็นท์กินแล้วก็เล่นอยู่อย่างนั้น นะ หลวงตาก็บอกโอ๊ตเอ้ยกูขอร้องมึง แค่มึงมาบิณฑบาตหรือออกมานั่งกินข้าวกูก็พอใจแล้วล่ะมันก็ไม่มา มันจะเล่นเกม เสียเวลามัน นะ ทีนี้หลวงตาก็ให้สึกแม่ก็มาขอร้องแม่มันก็รับปากว่าจะแก้ไข นะ มันก็แก้ไขมันก็ไปเล่นเกมใหม่อยู่ดีกลับมา ฮะ มันก็เล่นอยู่ดี จนในที่สุดก็ต้อง ให้ออกจากวัดไป นะเพราะการติดเกมมันแก้ไม่ได้หรอกวัดก็แก้ไม่ได้หรอก มันต้องแก้ตัวที่ของมันเอง จำไว้เอาไว้ไหนมันก็แก้ไม่ได้หรอก ถ้าคนมันไม่อยากแก้ นะเพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัดไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ไหนเลยขึ้นอยู่กับบุคคลคนนั้น นะมาบวชเลยไม่ใช่ว่าจะไม่ทำชั่วนะ บวชแล้วก็ชั่วก็เยอะแยะนะ เพราะมันอยู่ที่คนไม่ใช่เหรอ นะ จำไว้
ครับคำถามจากไลฟ์สดครับ คุณแนนครับ พระมาลัยคือใครข้าหลวงตา
พระมาลัย ถ้าจะพูดถึงประวัติเป็นพระไม่ใช่พระ ในอินเดียหรือชมพูทวีปนะ พระมาลัยเนี่ยเป็นพระอยู่ที่ศรีลังกา พระมาลัยเนี่ยเรื่องเกิดเรื่องราวพระบุญพระเวสสันดรก็มาจากพระมาลัยนี่แหละ ท่านเรียกว่าท่านนิมิตท่านนิมิต ไปเห็นโน่นเห็นนี่ก็มาเล่าเรื่องกันมาก็เลยเป็นตำนาน นะของพระมาลัยไปดูนรก ไปชมสวรรค์อย่างเงี้ยพระมาลัยนะ
จากคุณอองอองวิเศษสิงห์ครับ ลูกชายติดยาบ้าเกิดจากกรรมอะไรและจะตกนรกขุมไหนแก้ยังไงคะ
โอ้ยากอยู่ที่ทางแก้ก็คือเลิกสูบอะไรนะ มันที่แก้ที่อื่นหรอก นะ จำไว้ ทางแก้ที่ดีที่สุดคือยาสูบนะ ยาบ้ามันไม่ได้มีความหมายหรอกถ้าเราไม่สูบมัน นะ พูดถึงเรื่องตกนรกไม่ต้องไปพูดถึงหรอกถ้าเหตุมันขนาดนั้นแล้ว นะ ไม่ต้องไปพูดถึงนรก นะยังไงก็ได้ตีตัวไปแล้วล่ะนั่นนะฮะ
จากคุณมูมูครับ ขอถามครับดูลมแล้วไปใกล้คนอื่นมีเสียงดังเพี้ยมีประกายเหมือนไฟช็อตเกิดจากสภาวะหรือเปล่าครับ
เกิดจากสภาวะนี่อย่างนี้สิผู้ชอบ นี่เป็นสภาวะ ที่จริงร่างกายเราเนี่ยในร่างกายในสกลกายเรามีพลังงานอยู่ เพียงแต่เราเข้าไม่ถึงมันนะ ถึงเข้าไม่ถึงมันก็มีพลังงานแต่เป็นพลังงานฝ่ายราคะฝ่ายโทสะฝ่ายโลภะนะ พวกนี้ก็สร้างพลังงานอยู่เหมือนกัน สังเกตดิเวลาเราจะร้องไห้เสียใจดิลมเราจะเปลี่ยน นั่นแหละนะเหมือนเรามีอารมณ์ทางเพศเนี่ยลมหายใจก็จะเปลี่ยนพูดฟัดพูดฟัดคือมันสร้างพลังงานขึ้นมาเหมือนกัน จริงไหมถ้ามันสร้างขึ้นมาเต็มที่ก็ไม่อายแล้วนะถอดผ้าถอดผ่อนแล้วนะ เลียก้นกันเลยนะเห็นไหมสกปรกขนาดไหนถ้ามันเต็มที่แล้ว นะจำไว้ นั่นแหละ พอหมดกำลังแล้วล่ะเฮ้ยอย่ามาใกล้เลย กำลังอ่อนลงนะ แต่ตอนมันขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนะ โทสะก็เหมือนกัน ถ้ามันโมโหขึ้นมามากๆมันสร้างพลังงานตัวนี้ขึ้นมา มันไม่กลัวมันฆ่ากันได้เลยนะคนเรา นี่พลังงานเหมือนกัน แต่จำไว้พลังงานอีกฝ่ายหนึ่งก็คือพลังงานแห่งฝ่ายธรรมเห็นไหม พลังงานที่บริสุทธิ์ เพื่อกำจัด ความโลภความโกรธความหลงนี่นะกำจัดกิเลสพวกนี้นี่เขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญานะ
จากคุณคนึงทัศโนครับคนที่เขาฝึกกสิณเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่คะ
โอ้จะมาทำไมหาเงินไม่ได้หรอกนะไปทำงานซะไปฝึกกสิณนะ จำไว้อย่าลืมว่ากสิณก็คือฌานนะ แปลว่าเพ่ง เพ่งไฟก็เป็นกสิณไฟเกิดเป็นชื่อเรียกที่จริงก็ฌานอยู่ดี นะเขาเรียกอารมณูปนิยฌานนะคือเพ่งอารมณ์เดียวจำไว้ ถ้าเพ่งน้ำก็เป็นกสิณน้ำ เพ่งลมก็เป็นกสิณลม เพ่งอารมณ์เดียวอันนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับ การธรรมะอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นการเพ่งพวกฤาษีพวกอะไรก็ทำมาหมดนะ ไม่เหมือนอานาปานสตินะ อานาปานสติไม่ใช่อารัมมณูปนิยฌาน อานาปานสติเป็นลักขณูปนิยฌาน คือตามดูลักษณะทุกข์เกิดขึ้นก็เห็นอยู่ความคิดเกิดขึ้นก็เห็นอยู่คือไม่ได้หลบนะไม่ได้หลบ ถ้าอารัมมณูเนี่ยหลบเข้าฌานหรือหลบหนีไป พอออกมาก็เหมือนเดิม เหมือนเรานอนหลับเนี่ยเห็นไหมตอนเรานอนหลับเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องอย่างหนึ่งพอตื่นขึ้นมาความคิดก็กลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมนั่นแหละเข้าฌานก็เป็นลักษณะเดียวกันนะจำไว้เขาเรียกนักหลบไม่ใช่นักรบนะ
จากคุณทิติพงศ์ครับ นั่งสมาธิแล้วมีโชคลาภหลังนั่งสมาธิทุกครั้ง ต้องปฏิบัติยังไงต่อครับ
อ้าวก็ดูลมหายใจนะต่อนะ โอ้ไปนั่งเอาโชคลาภมา
เขาว่าเขาไปรับงานเหมาแล้วได้พอดี
อ๋ออันนั้นมันได้เองอ่ะแหละมีวาสนาเป็นงานเป็นบุญของตัวเองเนาะ จริงไหมเหมือนคนมาหาหลวงตาเนี่ยแหละเอาโฉนดไว้กูเหยียบโฉนดกูยังขายไม่ได้เลย จริงไหม จริงไหมล่ะ ความจริงอยู่ต่อหน้า นะจำไว้ เราปฏิเสธไม่ได้นั่นแหละคือสัจธรรมต้องยอมรับมันนะ จำไว้
หลวงตาคำถามสุดท้ายครับ จากไลฟ์สดครับคุณธงชัยทองถึงถามว่า จากคุณทองชัยทองถึงถามว่าบวชแล้วกินน้ำกระท่อมผิดศีลหรือไม่ครับ
กินน้ำกระท่อมผิดศีลหรือไม่ มันเมาหรือเปล่าล่ะ ถ้าเมาแล้วก็ผิดนะ ถ้ากินแล้วมันไม่เมานะมันก็ไม่ใช่มัชชะ นะมึนเมานะมัชชะแปลว่ามึนเมานะเหมือนกินกาแฟนี่แหละมันไม่ใช่มัชชะ เพราะว่ากินกาแฟแล้วขับรถได้เห็นไหมไปไหนได้เห็นไหมคำว่ามึนเมาคือเสียสติไปไม่เดินไปก็ไม่ไหวแล้วเห็นไหมนี่เรียกว่ามึนเมาเรียกว่ามัชชะนะ
ตาเขาว่ากินแล้วมันตากแดดได้นานครับทนแบบทำงานได้ขยันครับ
อ๋อ โอ้ยคนขยันเขาไม่เห็นกินกระท่อมเขาก็ขยันอยู่ทั้งวันก็มี <laughs> จำไว้ขี้เกียจแล้วมันจะกินกี่ขวดแล้วก็เหมือนเดิมแหละกินแล้วก็ไปนอนเล่นเฟซเฉย จริงไหม มันไม่อยู่มันอยู่กับสันดานมันนะจำไว้ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังอุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ